พลังทางจิตฝึกอย่างไรครับ ฝึกในการกำหนดหมายรู้ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้ได้อย่างต่อเนื่อง และยาวนาน จนคุณสามารถจดจ่อกับสิ่งนั้นได้ แต่ในการจดจ่อของคุณเนี่ยอย่าไปเพ่งเกินไปทำใจให้สบายๆครับ ต่อมา ฤทธิ์ทางใจ จะมาจากการที่คุณฝึกนอบน้อม ต่อสิ่งที่คุณกำลังกำหนดนึกถึง ฝึกที่จะเอาใจของคุณไปเชื่อมต่อ รู้สึกสัมผัสถึงความรัก ความเมตตาความสุขอิ่มเอิบเบิกบาน พร้อมทั้งมีจิตสำนึกขอบคุณ ต่อสิ่งต่างๆเห็นไหมฮะ จงฝึกขอบคุณเถอะครับฝึกขอบคุณฟ้าขอบคุณดิน ขอบคุณธรรมชาติทั้งหลาย เพราะว่าทุกความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตทรัพย์สินเงินทองอาคารบ้านเรือนมาจากธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ฉะนั้นการที่คุณฝึกขอบคุณ หรือฝึกน้อมถวายบุญแก่พระแม่ธรณีแม่คงคาแม่พระเพลิงแม่พระพาย คือเทวดาผู้ดูแลธาตุดินน้ำลมไฟ ที่เป็นธาตุประกอบทั้งสี่ ที่เวลาที่พลังจิตของคุณเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือน นะครับผมเพื่อในการดำเนินชีวิตในด้านใดด้านหนึ่งนะฮะพลังทางจิตของคุณที่มีการกำหนดหมายรู้หรือกำหนดสั่งเข้าไปนะฮะกำหนดที่จะรู้ที่มีความปรารถนาจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง พลังจิตตรงนี้ก็จะถูกส่งออกไป นะครับผมส่งออกไปแล้วปั๊บ ก็จะไปทำการสั่นสะเทือนโดยการไปน้อมเอาธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ นะครับมาประกอบร่วมกันเป็นปัจจัยแล้วกลายเป็นวัตถุรูปลักษณ์ เป็นสิ่งของเป็นเงินเป็นทองนะฮะที่เข้ามาให้คุณได้ใช้งาน ได้ดื่มได้กิน ได้ประทังชีวิต และเมื่อคุณกำหนดในเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการจะสำเร็จ นะฮะได้รับรางวัลชีวิต คุณสามารถกำหนดหมายรู้เป็นภาพเป็นความรู้สึกในใจ นะฮะยิ่งมีพลังจิตตั้งมั่นเข้มข้นมีฤทธิ์ทางใจที่ถึงพร้อม การกำหนดของคุณเนี่ยจะไม่ต้องใช้เวลานานและไม่ต้องทำหลายครั้งเลย คุณจะกำหนดจิตแบบสบายๆนึกถึงภาพที่คุณวาดเอาไว้ที่คุณเนี่ยต้องการไปให้ถึง ในชีวิตที่คุณต้องการจะสำเร็จมัน นะครับ พลังจิตของคุณก็จะ สั่นสะเทือนลงไปสู่จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็จะทำการสั่นสะเทือนตนเอง แล้ว ส่งกระแสขึ้นไปสู่จักรวาล และอาศัยวิถีการโคจรของดวงดาวในการนำเอาคลื่นพลังจิตที่คุณเนี่ยได้โปรแกรมเอาไว้เอาไปจัดสรรให้เป็นเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ แล้วจัดอันดับเรียงคิวให้กับคุณ ตามค่าพลังงานจิต ค่าพลังงานบุญที่คุณเนี่ยได้มีเอาไว้เป็นฐานของตัวเอง และเมื่อถึงวาระแล้วนะครับจักรวาลก็จะอาศัยคลื่นความถี่ของดวงดาวเนี่ยในการส่งกระแสพลังจิตของคุณเนี่ยลงมาสู่โลกนี้ เพื่อเอาพลังงานเหล่านี้มาจัดสรรเหตุปัจจัยเรื่องราววัตถุบุคคลให้เหมาะสมตามเวลาของคุณที่ถูกวางเอาไว้แล้ว ระหว่างนั้นคุณจะต้องใช้ชีวิตผ่านเส้นทางชีวิตเจอผู้คนต่างๆที่เข้ามาหาคุณ ไม่ว่าสิ่งใดจะเข้ามานับจากนี้ จงขอบคุณ จงลงมือทำต่อไปเรื่อยๆ จงอย่าปฏิเสธสิ่งใด อย่าหนีปัญหา อย่าพยายามปิดบังอุปสรรค อย่าโกรธ อย่าเกลียด อย่าเครียด อย่าแค้น ให้มีจิตสำนึกตลอดเวลา ลงมือทำต่อไปเรื่อยๆ และเมื่อถึงวันหนึ่งแล้ว จักรวาลก็จะนำพาคุณไปสู่ปัจจัยที่เหมาะสม